สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีล่าสุดนี้ครับทางบอสบิ๊กครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับแล้วก็โตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็แจ้งข่าวสารนะครับ ในส่วนของละครนะครับพี่น้องนะครับ กลุ่มปิด EP 14 ครับพี่น้องนะครับ ในวันที่ 27 นี้ครับพี่น้องนะครับ ในเนื้อเรื่องก็ย้อนยุคกลับไปสมัยก่อนนะครับ สมัย 120 ปีที่แล้วครับพี่น้องนะครับ เป็น 120 ปีของฝรั่งครับผม ในโซนยุโรปนะครับ สไตล์แบบยุโรปครับพี่น้องนะครับบ่แม่นสไตล์ไทยครับพี่น้องนะครับ บื้อพี่น้องถืกใจละครแฟนละครกลุ่มปิดปานหยังครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วน่าสิสนุกครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ เพิ่นก็แต่งโตแล้วก็ถ่ายโปสเตอร์ เพื่อสิโปรโมทครับพี่น้องครับพี่น้อง แต่งโตนี่แต่ละคนนี่จัดเต็มอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เพิ่นปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วก็ปล่อยคลิปปล่อยภาพออกมาพี่น้องนะครับ ทางแฟนคลับทั่วประเทศแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเพิ่นปล่อยคลิปแล้วก็เพิ่นโพสต์คลิปแล้วก็มาเม้มนะบอกว่าเป็นสไตล์ฝรั่งครับนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องท่านนี้ก็บอกว่าเฮ็ดจังใดก็เบิ่งคือเก่าซั่นพี่น้องนะครับ คอมเมนต์นี้ครับพี่น้อง แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ บอกว่า 120 ปีก่อนย้อนยุคกลับไปรัชกาลที่ 4 ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้สักหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ ท่านนี้เราก็มาเมมแบบนี้นะครับ แล้วทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าฝรั่งค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามิติใหม่ไม่ซ้ำใครนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่าลีโอหน้าลอยแล้วลูกต้องซูมดูว่าใครประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ถ่ายโปสเตอร์ยังลงทุนดีอ่ะทำถึงทำได้ทำดีค่ะนะครับ พี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทำถึงยกนิ้วให้เลยพัฒนาต่อเนื่องสุดเลยจ้านะครับ อีกท่านหนึ่งก็เมมบอกว่าอลังการงานสร้างทุกๆ EP จริงๆ ตื่นเต้นรอชมแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ตั้งตั้งตั้งตาล้อตามทุก EP เลยค่ะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าซีแกมตุ๊กตาบาร์บี้นะครับ อันนี้ก็แซวน้องซีแกมนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอีหลาน้อยๆชุดม่วงมาสวยแท้ส่วนพี่น้อง อันนี้ก็แซวน้องซีแกมนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ายูริหล่อจนจำบ่ได้นะลูกสันว่าพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่เห็นน้องซีแกมแซวๆลูกสาวสันพี่น้อง อันนี้ก็แซวนะครับป๊าดกำลังนำหาซีแกมอยู่นี่ต้องบอกกันน้องซีแกมเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับ พี่น้องแล้วก็ผมยาวนะครับ พี่น้องก็จำบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเด่นที่สุดคือน้องลีโอ และน้องซีแกมค่ะนะครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสะออนลูกสาวหล่าเนาะน้องซีแกมซั่น มีแต่คนท้วงและคนทักครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้อง ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็บ่อยากเอามาเว้าเบิดครับ เพราะว่าเบิดแล้วมันก็บ่ตื่นเต้นครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องไปหารับชมเองอีกรอบนึงครับผมพี่น้องนะครับ เพราะว่าถ้าหนุ่มอ๋องอธิบายไปเบิดก็สิบ่ม่วนอีกแล้วพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง แต่ว่ารับรองได้ว่าเยี่ยมนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นทุก EP ครับพี่น้องนะครับ ไปติดตามรับชมกันครับพี่น้อง วันที่ 27 นี้ครับ แล้วก็สามารถสมัคร EP เข้ากลุ่มได้พี่น้อง กลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาฝากครับพี่น้องนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ๋องก็สิลาไปก่อนครับ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม มื้อนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ